สวัสดีครับท่านผู้ที่รวยทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้อง FC พอหารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่จะไปดามฮานอย ลาวพัฒนารวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวจ้า พบกับในรอบของวันศุกร์แห่งชาติครับศุกร์ที่ 7 เดือน 7 มา ศุกร์ที่ 7 เดือน 7 อะไรก็เป็นไปได้ความเฮงความปังมาแน่นอนเนาะ7 เดือน 7 วันซันอ้าวยังไงก็ ขอแสดงความยินดีคนเองที่ปังครับรอบวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะวันนี้ไปเฮงไปปังกันต่อยังไงก็มาลุ้นกันเนาะขอสรุปแนวทางวันศุกร์บ้าวันพฤหัสก่อนเนาะโทษทีครับ เฉพาะกิจครับ998ล่าง31พิเศษครับ131ล่าง14ปกติอะไรครับ798ล่าง48 VIP 636ล่าง26นั่น มารัวๆเลยให้อะไรครับ1331มาไหมมาจ้าโอ้โห6226มานะจ๊ะอ้าว36มาไหมมาจ้า บอกแล้วครับเด่นวันเนี่ย ที่แอดให้เนี่ยมาเป็นคู่แทบทุกวันเลยนะครับสำหรับสายดูเด่นวันนี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับเห็นไหมฮะ31 63 36เป็นไงฮะมารัวๆเลยเนาะนะครับอ้าว26แตกตัวเดียวเนาะเจาะให้เน้นๆอยู่ สายรูดก็เด่น3มาเด่น4มานอกนั้นก็หลุดปุ้ยไปเลยต้องขออภัยครับอ้าวยังไงก็ มีเข้ามีหลุดก็ต้องตามแต่พอดีเนาะนะครับยังไงก็ อย่าด่ากันนะ วันที่เข้ามันก็เข้าจัดๆวันไม่เข้ามันก็ไม่เข้าเนาะอย่าเพิ่งด่ากันเอา มาไปต่อครับไปรวยต่อรอบวันศุกร์ ศุกร์แห่งชาติมาศุกร์แห่งชาติจะเป็นยังไงแนวทางจะเฮงจะปังแค่ไหนมาลุ้นกันไปครับลาวพัฒนาด้วยเนาะ วันนี้มีลาววันศุกร์ลาววันจันทร์วันพุธนะ วันจันทร์ยังพอแก้ตัวได้แต่วันพุธที่ผ่านมานี่โอ้โห ไม่มาเลยเนาะออกได้แบบพี่เลนมาก09 08วัดซานพี่น้องอ้าว วันนี้สี่นอยจะเฮงจะปังแค่ไหนมาลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะก็ ห้ามเผลอห้ามพลาดนะครับอย่าลืมนะเมื่อวานนี่มันมา อะไรครับมันมาเด่นเนาะเด่นวันเมื่อวานเนี่ยแอดให้เป็นคู่เลย นะ13 63อะไรเงี้ยเป็นคู่เลยนะโอ้โหวานนี่แตกเป็นคู่เลยเนาะอ้าวมาไปกันต่อครับวันนี้มาดูกันว่าจะเฮงจะปังแค่ไหนนะ เฉพาะกิจ92ครับพิเศษ45ปกติสู่90 VIP 37ครับอ้าว30 52เด่นวันศุกร์นะจ๊ะ3052 3366 6ให้เมื่อไหร่เป็นอะไรฮะเป็น9ด้วยนะครับกลับหัวไปด้วยเด้อ อ้าววันนี้คึกขนองไงไม่รู้ให้3ตัวไปด้วยนะเลขชอบแอดได้แหละวันนี้นะครับ นอกตารางก็เจาะให้เน้นให้ไปแล้วนะจ๊ะยังไงก็อย่าเผลออย่าพลาดครับ ในตารางนะฮะเน้นตรงรอบไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยพิจารณาในส่วนเจาะก็มาทุกวันนะครับเพราะเราเป็นเน้นสูตรเจาะพิฆาตนะจ๊ะเอา มายังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับนอกตารางในตารางสลับฮานอยมา2 ทุ่มสาวฝั่งโขงวันนี้ จะแก้แค้นให้วันจันทร์กับวันพุธได้ไหมมาลุ้นไปด้วยกันครับ8 2 7 4 4 ตัวเจาะวางให้8 8 2นะ8 2 7 4เจาะวางให้ละ4ตัวให้ประมาณ นี้อ้าวอย่าลืมนะ
Did you get ready in the dark or something?
เลขแอดด้วยนะระวังนะระวัง
Because you look wonderful right now.
4664นะครับเพราะไม่เจาะนี่มาเลยนะ46ไม่เจาะนี่กลัวมันจะมาอยู่เนาะต้องระวังให้ดีนะครับอ้าว อย่าลืมว่า2 3ตัวนี้จะเล่นตัดเล่นนะตัดหน้าตัดหลังเล่นด้วยนำเด้อสำหรับ3ตัวเนาะอ้าวฝากไว้สำหรับแนวทางของลาววันศุกร์นะครับยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังแล้วกันพี่น้องวันนี้มาร่ำรวยกันต่อเย็นย่ำนะมาร่ำรวยกันนะครับ ไปทั้ง สี่นอยและลาวเรามาเจอกันนะครับเย็นย่ำมาร่ำรวยกันขอให้เฮงให้ ปังทั้งสี่นอยนะครับขอบคุณที่ติดตามคุณที่กดไล
Don't judge me.
ค์นะพี่น้องเป็นกำลังใจแอดมินมีทางเดียวครับคือกดไลค์
I just wish you knew.
กดแชร์เนาะเฮงๆปังๆสวัสดีครับ
It's just like you.